ข่าวน้ำท่วมช่วงฤดูฝนหรือว่าช่วงที่มีมรสุมมันกลายเป็นเรื่องปกติของประเทศไทยครับ เหมือนกับสังคมไทยเราเข้าใจไปแล้วว่าน้ำท่วมเป็นภัยธรรมชาติที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ข้อมูลที่จะนำเสนอต่อไปนี้ครับ ตั้งใจจะลบความเชื่อนี้ทิ้งไปครับ น้ำท่วมไม่ใช่เรื่องปกติที่เราจะชินชา เพราะว่ามันสร้างผลกระทบและก็ความสูญเสียมหาศาล
น้ำเชี่ยวมาก ค่อยๆค่อยๆ
เราไม่ใช้ทรัพยากรหรืองบประมาณไปเพื่อให้เราทันโลกอ่ะมันก็วนอยู่แบบเดิมอ่ะเราแก้ปัญหาแบบเดิมทำวิธีเดิมๆ
ประเทศไทยเราใช้งบประมาณสำหรับบริหารจัดการน้ำกว่าแสนล้านบาทต่อปีนะครับ คำถามคือมันถูกเอาไปใช้กับอะไรบ้าง ทำไมน้ำต้องท่วมคนไทยทุกปี ติดตามได้ในรายการ Key Message ครับ ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนสิงหาคมเป็นต้นมาหลายพื้นที่ในภาคเหนือต้องเผชิญกับน้ำท่วมฉับพลัน มีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเกือบ เก้าแสนล้านไร่ กระทบชีวิตประชาชนกว่า เจ็ดแสนสี่หมื่น คน กรมอุตุนิยมวิทยาให้สาเหตุครับว่าเป็นผลมาจากอิทธิพลของมรสุมทำให้ฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน
ตอนนี้น้ำมาไหลแรงเรื่อยๆนะครับ
ยังโกลาหลกันอยู่นะครับอุทกภัยใหญ่ที่แม่สายจังหวัดเชียงราย
น้ำท่วมแต่ละครั้งนำมาสู่ความสูญเสียทางเศรษฐกิจมูลค่ามหาศาลครับ น้ำท่วมครั้งนี้สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยประเมินมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นไว้ประมาณ แปดพัน ล้านบาท คิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โดยคิดอยู่บนฐานว่าน้ำท่วมคลี่คลายได้ภายใน สิบห้า วันนะครับ แต่ถ้าหากสถานการณ์มันยืดเยื้อถึง หนึ่ง เดือนและขยายวงกว้างอาจจะเสียหายรวมกว่าหมื่นล้านบาทครับ คิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แต่ว่าที่มากกว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจก็คือความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับ ที่ต้องใช้เวลาฟื้นฟูบ้านเรือนและไร่นาที่เสียหายไป นั่นจึงหมายถึงพวกเขาอาจจะต้องเผชิญกับความยากลำบากไปอีกพักใหญ่เลยครับ กว่าที่จะสามารถกลับมาตั้งตัวได้อีกครั้งหนึ่ง แน่นอนครับว่าน้ำท่วมส่วนใหญ่มักจะเกิดเพราะปัจจัยทางธรรมชาติที่มนุษย์ควบคุมมันไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นพายุเข้าฝนตกหนักหรือว่าฝนที่ตกติดต่อกันหลายวัน หรือว่าจากสภาพภูมิประเทศที่อาจจะเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำไปจนถึงจากน้ำทะเลที่หนุนสูงขึ้นมา แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อาจจะยังเข้าใจผิดกันอยู่ครับ คือคิดว่าน้ำท่วมเป็นสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ เพราะความจริงการบริหารจัดการน้ำที่ดีสามารถช่วยลดผลกระทบที่จะเกิดจากน้ำท่วมได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถือเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับการบริหารจัดการน้ำของประเทศครับ ตอนนั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่มีแผนอย่างเป็นระบบ แต่เป็นการทำงานแบบที่ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอา ตอนนั้นเราไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าหน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพในการบริหารจัดการน้ำคือหน่วยงานอะไร และที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก็คือปัญหาการบริหารการระบายน้ำ พื้นที่หน่วงน้ำทางภาคเหนือบางจุดไม่ได้รับการซ่อมบำรุง หรือว่าไม่สามารถผ่านน้ำไปทางฝั่งตะวันตกและตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาได้ ผนวกกับปริมาณน้ำที่ระบายออกมาจากเขื่อนจำนวนมาก รู้ตัวอีกทีครับ มวลน้ำมหาศาลมันก็ไหลทะลักเข้าท่วมกรุงเทพและปริมณฑลอย่างควบคุมไม่ได้ เหตุการณ์ครั้งนั้นถูกยกให้เป็นน้ำท่วมครั้งหนึ่งที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยเลยครับ มีผู้ได้รับผลกระทบมากกว่า สิบสาม ล้านคน แล้วก็มีการประเมินมูลค่าความเสียหายว่าน่าจะสูงถึง หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านล้านบาทครับ แต่นับจากวันนั้นถึงปัจจุบันเหมือนเราไม่ได้เรียนรู้อะไรจากมันเลยนะครับ มีเหตุการณ์น้ำท่วมเกิดขึ้นตามมาอีกหลายครั้ง ถ้าจำกันได้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เกิดน้ำท่วมใหญ่ในหลายพื้นที่รวมกว่า สิบสอง ล้านไร่ แม้กระทั่งกรุงเทพก็เจอปัญหาน้ำท่วมขังรอการระบายอยู่หลายชั่วโมงครับ หรือว่าในช่วงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะที่คนในพื้นที่อื่นเตรียมตัวเฉลิมฉลองต้อนรับปีใหม่ แต่คนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้กลับต้องเผชิญกับน้ำท่วมหนักครั้งใหญ่ในรอบหลายสิบปี จากปริมาณน้ำฝนที่ตกหนักต่อเนื่องติดต่อกัน แถมบางคนไม่ได้รับการแจ้งเตือนอะไรเลยด้วยซ้ำครับว่าน้ำกำลังจะมา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิตางพิไลล่า อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมทรัพยากรน้ำ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่อีกบทบาทหนึ่งเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ให้ข้อมูลกับรายการ Key Message นะครับว่าหัวใจในการแก้ปัญหาน้ำท่วมให้มีประสิทธิภาพ ต้องอาศัยการทำงานจากสองส่วนที่สำคัญครับ คือการพยากรณ์และการบริหารจัดการน้ำ ซึ่งไทยเรามีปัญหาทั้งสองส่วนนี้เลยครับ ในการประเมินสถานการณ์ว่าจะเกิดน้ำท่วมหรือไม่จำเป็นต้องอาศัยข้อมูลน้ำและการพยากรณ์ที่รอบด้านครับ ตั้งแต่ฝนเริ่มตกไหลลงไปสู่แม่น้ำจนกระทั่งไหลลงไปสู่อ่าวไทยเพื่อที่จะวางแผนการเฝ้าระวังและออกประกาศเตือนภัยได้อย่างรวดเร็วแต่ข้อมูลปัจจุบันยังขาดหายไปหลายจุดเลยครับ ยกตัวอย่างที่ใกล้ตัวเราเลยครับการพยากรณ์อากาศที่ระบุเพียงแค่ว่าวันนี้กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยที่รายละเอียดว่าไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นั้นมันคือพื้นที่ใดบ้างเราก็ยังไม่รู้เลยครับ ทีนี้เมื่อฝนมันตกลงมาแล้วก็ไม่มีข้อมูลครับว่าจะกลายไปเป็นน้ำท่าหรือว่าน้ำที่ไหลอยู่ในแม่น้ำลำคลองต่างๆปริมาณเท่าไหร่และกรณีที่เกิดฝนตกบริเวณพื้นที่ป่าหรือภูเขาก็ไม่มีข้อมูลอีกเช่นกันครับว่าฝนเหล่านั้นจะก่อให้เกิดน้ำป่าไหลหลากหรือไม่เพราะว่ามันไม่มีการติดตั้งถังวัดปริมาณน้ำฝนไว้บริเวณนั้นครับ จะเห็นได้ครับว่าการประเมินสถานการณ์น้ำท่วมของไทยจึงเต็มไปด้วยความไม่รู้เต็มไปหมดเลยครับเพราะว่ามีข้อมูลอยู่จำกัดอีกทั้งอาจจะไม่แม่นยำพอผู้มีอำนาจสั่งการจึงขาดความมั่นใจที่จะประกาศเตือนภัยหรือถ้าหากมีการเตือนภัยออกไปแล้วระบบการส่งข้อมูลก็มีความล่าช้าไม่ทันต่อสถานการณ์ แต่เชื่อไหมครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการด้านน้ำในไทย มีมากถึง สามสิบแปด หน่วยงานครับกระจายตัวอยู่ใน เก้า กระทรวงซึ่งมันก็ก่อให้เกิดความซ้ำซ้อนในเชิงโครงสร้างการบริหารจัดการการใช้งบประมาณและทำงานแบบต่างคนต่างทำครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพยายามจะปฏิรูปการบริหารจัดการน้ำให้มันเป็นระบบมากขึ้นครับด้วยการตั้งสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าย่อว่าสทนช.ขึ้นมา ให้เป็นหน่วยงานหลักที่เข้ามาดูแลบริหารจัดการเรื่องน้ำในทุกมิติตามมาด้วยการตั้งคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนช.เพื่อผลักดันและขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการน้ำ พร้อมทั้งมีการจัดทำแผนแม่บท ยี่สิบ ปีหรือการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ยี่สิบ ปีสำหรับกำหนดกรอบการทำงานรวมถึงมีการออกพรบทรัพยากรน้ำพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้เป็นกฎหมายหลักในการกำหนดหน้าที่และอำนาจขอบเขตในการบริหารจัดการน้ำซึ่งถือว่าเป็นกฎหมายน้ำฉบับแรกในประวัติศาสตร์ไทยครับ ส่วนในด้านข้อมูลมีสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำหรือสสน เป็นผู้รวบรวมข้อมูลน้ำและภูมิอากาศจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งประเทศมาไว้ด้วยกัน ฟังดูมีความหวังนะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติแต่ละหน่วยงานก็ยังไม่ได้ทำงานเชื่อมโยงกันอย่างที่ตั้งใจไว้ครับ อีกทั้งยังมีปัญหาบางอย่างที่หลายหน่วยงานทำงานทับซ้อนกัน แต่บางงานก็ไม่มีหน่วยงานใดทำเลยครับ เช่น สสน.ทำงานด้านพยากรณ์อากาศไปซ้ำกับกรมอุตุนิยมวิทยา แต่การคาดการณ์น้ำท่าและน้ำท่วมทุ่งว่ามีโอกาสจะขยายพื้นที่หรือไม่ กลับยังไม่มีหน่วยงานใดทำชัดเจนครับ ส่วนกฎหมายพรบทรัพยากรน้ำพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ที่ว่าเป็นกฎหมายน้ำฉบับแรกของประเทศนี่นะครับ จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่สามารถดำเนินการได้อย่างสมบูรณ์ครับ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็มีการบริหารจัดการโดยยึดหลักกฎหมายเฉพาะของตนเองเป็นหลัก ไม่เพียงเท่านั้นครับ ปัญหาการขาดข้อมูลน้ำที่พูดไปก่อนหน้านะครับ ก็เชื่อมมาถึงปัญหาการบริหารงานในการจัดการน้ำครับ ในแง่ที่ว่าคนที่มีอำนาจในการสั่งการ เขาก็ไม่มีข้อมูลและเครื่องมือสำหรับช่วยประกอบการตัดสินใจ ทำให้ทุกวันนี้ครับการบริหารจัดการน้ำจึงอยู่ในลักษณะของการประเมินแค่ศักยภาพโครงสร้างพื้นฐานหรือทางพื้นที่เท่านั้นครับ เช่นลำน้ำตรงตัวเมืองสุโขทัยรับน้ำได้แค่ ห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ถ้าผันน้ำมาทางฝั่งตะวันออกก็จะรับน้ำได้ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่วนการประเมินว่าจะเปิดหรือจะปิดประตูเขื่อนเก็บน้ำที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมชลประทาน ก็อาศัยตัวบุคคลเป็นหลัก ก็คือพึ่งพิงประสบการณ์ของผู้บริหารคนนั้นๆครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าหากผู้บริหารคนเก่าย้ายออกไป คนใหม่ย้ายเข้ามาโดยที่ยังไม่ได้รู้จักหน้างานดีพอ ก็มีโอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาดได้เช่นกัน
จริงๆมันต้องชั่งอะระหว่างการจะให้น้ำไปท่วมในชุมชนได้บางแห่ง หรือท่วมนาข้าวที่ยังปลูกไม่เสร็จ หรือให้มันท่วมในพื้นที่เมืองได้ในระยะเวลาที่แน่นอน เพียงแต่ว่าตอนนี้ในการบริหารจัดการเราไม่มีการ compare ทางเลือกอะไรต่างๆพวกนี้เลย ซึ่งเราทำไม่ได้เพราะว่าระบบการตัดสินใจเราที่มันรวมทุกตัวแปรที่ซับซ้อนแบบนี้ มันไม่มี ถ้าถามว่าจะทำยังไงที่จะทำให้มันมี ก็คือมันก็ต้องใช้การคำนวณที่ซับซ้อนนั่นแหละเข้ามาช่วย มันก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า Decision Support System
ถ้าอธิบายง่ายๆว่า Decision Support System หรือว่า ดี เอส เอส คือระบบคอมพิวเตอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้ผู้คนสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นในสถานการณ์ที่มีความซับซ้อนและมีข้อมูลจำนวนมากมาเกี่ยวข้อง โดยการทำงานของมันจะนำข้อมูลที่ถูกป้อนไว้มาวิเคราะห์ผ่านการสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์หรือว่าสถิติ เพื่อดูว่าแต่ละสถานการณ์จะเกิดผลลัพธ์อะไรได้บ้าง ยิ่งถ้าหากปัจจุบันเอาเทคโนโลยี Machine Learning เข้าไปผสมผสานด้วยนะครับระบบ ดี เอส เอส ก็จะวิเคราะห์ข้อมูลได้ลึกขึ้น และให้คำแนะนำที่แม่นยำกว่าเดิม เพราะว่ามันไม่ถูกตีกรอบให้เรียนรู้เฉพาะข้อมูลที่ถูกป้อนเข้าไป แต่ว่ามันสามารถรู้ข้อมูลใหม่ๆได้เอง และปรับปรุงประสิทธิภาพในการตัดสินใจได้ต่อเนื่องครับ ทุกวันนี้ระบบ ดี เอส เอส ถูกนำไปประยุกต์ใช้ในหลายภาคส่วน ถ้าเป็นส่วนของการรับมือหรือแก้ปัญหาน้ำท่วมนั้น ก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่การพยากรณ์น้ำท่วม การวางแผนการระบายน้ำ การบริหารจัดการเขื่อน ไปจนถึงการวางแผนการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ขอยกตัวอย่างระบบการระบายน้ำนะครับ ระบบ ดี เอส เอส จะช่วยจำลองสถานการณ์ต่างๆครับ เพื่อเลือกแผนระบายน้ำที่เหมาะสมที่สุดได้ โดยพิจารณาจากปัจจัยปริมาณน้ำฝนที่คาดการณ์และระดับความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น ประเทศใหญ่ๆอย่างสหรัฐอเมริกา อินเดียและจีน เขาก็ใช้ระบบ ดี เอส เอส ในการบริหารจัดการน้ำทั้งสิ้นครับ แต่ว่าในไทยเรายังไม่มีการใช้มันอย่างจริงจัง มีเพียงแค่กรมชลประทานที่นำมาใช้บริหารการระบายน้ำ หากถามว่าแล้วทำไมหน่วยงานด้านน้ำอื่นๆของไทยถึงไม่นำระบบ ดี เอส เอส มาใช้ สาเหตุส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าการวางนโยบายไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ครับ แต่ว่าเน้นการสร้างเขื่อน และก็สร้างโครงสร้างพื้นฐานเป็นหลัก สร้างสิ่งก่อสร้างที่มีขนาดใหญ่
คือสิ่งแรกๆที่เราจะนึกถึงเมื่อมีน้ำท่วมไม่ใช่การ make decision แต่คือการคิดถึงโครงสร้าง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะน้ำท่วมกี่ครั้งในอดีตมาจนถึงปัจจุบัน เราก็ยังวนกลับไปที่การใช้โครงสร้างในการป้องกันและบรรเทาน้ำท่วม เพราะฉะนั้นเราก็ทุ่มเททรัพยากรไปในการสร้าง ถามว่าสทนช.รู้ไหมว่า ดี เอส เอส จำเป็น ก็รู้ แต่ว่าไม่ได้มีงบประมาณที่ได้รับมาจัดสรรอย่างเพียงพอที่จะไปทุ่มเพื่อให้สสน.ทำระบบ
อย่างที่รู้กันดีครับว่าตอนนี้เราอยู่ในยุคโลกเดือด อุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นมาแล้ว หนึ่งจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับยุคก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรมครับ มีผลทำให้เกิดสภาพอากาศแปรปรวนอย่างหนัก เหมือนหน้าร้อนปีนี้ของไทยก็เจออากาศร้อนจัด อุณหภูมิทะลุ สี่สิบห้า องศาเซลเซียสไปแล้วครับ แต่เมื่อเข้าสู่หน้าฝน หลายจังหวัดก็เจอฝนตกหนัก จนเกิดน้ำท่วม และนี่อาจจะเป็นภาพที่เราจะได้เห็นบ่อยขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าจากการศึกษาของสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป่วยอึ้งภากร พบครับว่าในอนาคตอุณหภูมิเฉลี่ยของประเทศไทยจะสูงขึ้น ซึ่งมันจะทำให้หน้าร้อนของไทยเราร้อนกว่าเดิม และก็ร้อนยาวนานขึ้นด้วย อีกทั้งยังทำให้ไทยมีวันที่ฝนตกน้อยลง แต่ในวันที่ฝนมันตกก็จะตกหนัก รวมถึงเสี่ยงที่จะเจอกับพายุฝนที่รุนแรงมากขึ้นครับ ด้วยสภาพอากาศแบบนี้ครับ ไทยจึงเสี่ยงจะเจอภาวะแล้งสลับน้ำท่วมซึ่งมันก็สร้างความท้าทายต่อรัฐบาลและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการบริหารจัดการน้ำ เมื่อพิจารณาจากแผนแม่บท ยี่สิบ ปีนะครับ เรามีการพูดถึงปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศว่า เป็นความเร่งด่วน แต่ในกลยุทธ์ ห้า ข้อเพื่อจัดการน้ำท่วมกลับยังไม่ได้ให้ความชัดเจนมากนักครับว่าจะใช้วิธีใดเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำหรือจัดระบบป้องกันน้ำท่วม อาจารย์ศรีตางแนะนำครับว่าถ้าพูดถึงเรื่องนี้จำเป็นต้องดูเรื่องงบประมาณบริหารจัดการน้ำประกอบด้วย โดยจากประสบการณ์ที่ตัวท่านเองเป็นคณะอนุกรรมาธิการพิจารณางบประมาณมาหลายปีครับ ส่วนที่จะได้งบประมาณมากที่สุดก็คือการพัฒนาแหล่งน้ำและการป้องกันภัยพิบัติด้านน้ำ การพัฒนาแหล่งน้ำในที่นี้หมายถึงการสร้างอ่างเก็บน้ำ ส่วนการป้องกันภัยพิบัติด้านน้ำ งบประมาณก็จะไปอยู่กับการทำผนังกั้นน้ำท่วมเป็นหลักครับ ในปีอื่นๆงบประมาณบริหารจัดการน้ำก็เป็นลักษณะเดียวกัน รวมถึงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ด้วย โดยจากการศึกษาของวันโอวันผับและวีวิสพบครับว่าส่วนใหญ่งบประมาณบริหารจัดการน้ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถูกลงไปกับโครงการเกี่ยวกับระบบและสิ่งก่อสร้างเพื่อส่งน้ำหรือระบายน้ำ เช่นประตูระบายน้ำ ฝาย คลองส่งน้ำ คิดเป็นถึง เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ รองลงมาก็คือสิ่งก่อสร้างเพื่อป้องกันตลิ่ง สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ และสิ่งก่อสร้างสำหรับกักเก็บน้ำหรือว่าหาแหล่งน้ำใหม่ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์
เราไม่ใช้ทรัพยากรหรืองบประมาณไปเพื่อให้เราทันโลกอ่ะพองบประมาณมันไม่ลงอ่ะมันก็วนอยู่แบบเดิมอ่ะเราแก้ปัญหาแบบเดิมทำวิธีเดิมๆแล้วก็ไม่ได้ที่จะไปรองรับ climate change อะไรใดๆทั้งสิ้น อาจารย์คิดว่า mindset ของผู้บริหารประเทศในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำอันนี้สำคัญที่สุดถ้า mindset ของผู้บริหารจัดการน้ำระดับประเทศไม่เปลี่ยนผ่านมาสิบปียี่สิบปียังคิดเอาแบบเดิมมาทำทำแบบเดิมมันก็หวังผลใหม่ไม่ได้
การพยากรณ์อากาศและการบริหารจัดการน้ำจะมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆในยุคโลกเดือดครับ รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำเป็นต้องแก้ไขปัญหาที่ยังมีอยู่โดยเร็วเพื่อลดการสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นให้ได้มากที่สุด เพราะว่าน้ำท่วมมันไม่ใช่แค่เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็จบไปครับ แต่ว่ามันทิ้งบาดแผลให้กับทุกคนที่ได้รับผลกระทบขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message และแลกเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ